สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ ลูกหลานนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะคะ Fc นะคะ ถามมานะคะ บอกมาบ่นมานะคะ ว่าคุณแม่เต้นแต่เต้นตามไม่ได้นะคะ คุณแม่เต้นไม่แน่ใจว่าเร็วไปหรือว่าอะไรมากไปนะคะ เคล็ดของคุณแม่ไม่มีอะไรมากนะคะ การเต้นทุกครั้งนะคุณแม่ก็จะมีนะคะ ก็แค่ว่านะคะสมมติคุณแม่เดินออกมานะคะ คุณแม่ก็จะมีนะคะ หรือไม่นะคะ ก็จะมีท่านะคะ อย่างนี้ ถ้ากลายเป็นทำเร็วๆมันก็จะกลายเป็นท่านะคะ เหมือนท่านี้นะคะ ถ้าทำช้าๆมันก็คือช้า ถ้าเร็วก็คือเร็วนะคะ เราก็แค่สลับนะคะ เราก็แค่สลับนะคะ ส่วนท่าเตะขานะคะ หลายคนที่ไม่ได้ก็เอาต่ำก็ได้อ่าต่ำก็ได้ ถ้าที่แม่คุณแม่ทำบ่อยๆก็คุณแม่อาจจะทำต่ำๆนะ คุณแม่ก็จะมีโดดโลดด้วย มันก็จะดูเหมือนตัวโยกเหมือนเร็วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนท่าที่ใช้นะคะ บ่อยๆเป็นการ นะคะทำหน้าอกอย่างนี้นะคะ เด้ง เด้ง เด้งนะคะ ก็เป็นท่าที่ทำช้าก็ได้เร็วก็ได้นะคะ เอาตามจังหวะนะคะ ที่ตัวเองทำได้นะคะ อย่าคิดว่าโอ้ยตายแล้วมันนั่นไป ค่อยๆทำทีละจังหวะนะจะช้าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะคะ ก็ถามว่ายากไหมสำหรับคนเพิ่งเริ่มทำอาจจะดูเหมือนยากนะคะ หรือมันเอ๊ะ มันไม่เคยทำน่ะ คนไม่เคยทำก็คือมันดูอะไรที่ไม่เคยว่ายากหมดทุกอย่างนะคะ คุณแม่ก็แรกๆนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเอ๊ะเราทำไงดีให้เรานะคะ ได้ ออกกำลังกายนะด้วยความสนุกสนานได้ ความคิดอันดับแรกคือเราไม่อยากจะออกกำลังกายหรือทำอะไรด้วยความเบื่อหน่ายแม้กระทั่งเรื่องงานนะคะ เรื่องทุกเรื่องนะคะคบคนอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ต้องการคำว่าเบื่อหน่ายเข้ามาในในการทำงาน ในการออกกำลังกาย เราต้องการความเอ้ย อันนี้สนุกจังเลยอะนะคะทำแล้วอุ้ยน่าตื่นเต้นน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าที่เราไปตายสังกตายไม่รู้อะไรกันไม่รู้นะโอ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ดูเหมือนสังกตายไม่มีชีวิตชีวานะ การเพิ่มสีสันคือการใส่เพลงเข้าไปแค่นั้นเอง จังหวะคุณจะเป๊ะหรือไม่เป๊ะไม่เป็นไรนะคะ เหมือนคุณแม่จะเดินออกมานะคะ คุณแม่จะเดิน ช้างนะ ช้างเห็นไหมฮะช้าง ช้างคุณแม่ก็จะมีทั้งย่อด้วยนะคะ ย่อทั้งย่อทั้งโดดนะคะ ก็นะคะ การเต้น คุณแม่ก็ทั้งเตะ เตะ เตะนะคะ เตะ เตะ แค่นั้นเองนะคะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนนะคะคุณแม่ไม่ ไม่ซับซ้อนแต่คุณแม่อาจจะบอกเวลาทำเนี่ยเหมือนคุณแม่ เหมือนจะคล่องนะคะแล้วทำให้คนเต้นตามเอ้ยมันมันยากนะคะ นะคะค่อยๆทำนะคะ ทั้งท่าช้าท่าเร็วนะคะวันนี้คุณแม่ก็จะพูดถึงเรื่องการ เต้นนี่แหละนะคะและการที่ใส่สีสันเข้าไปในชีวิตมีประโยชน์ตรงที่ว่า ก่อนหน้านี้ ตะกี้คุณแม่พูดถึงการทำงานเราไม่อยากจะเบื่อในการทำงานนะคะหลายคนบอกว่าคุณแม่เบื่อไหมทำงานปัญหาเยอะแยะคนเยอะแยะนะคะ ลูกน้องลูกน้องเยอะแยะหมดเลยคุณแม่บอกว่าเลยว่าไม่ได้เบื่อในการทำงานนะคะ ไม่ได้เบื่อกับปัญหานะคะปัญหาคือทำให้เราคล่ำวอดขึ้นนะคะเก่งขึ้นมาเถอะนะคะแต่ให้มีทางออกให้ได้นะคะทางออกถ้าออกไม่ได้ก็หาผู้บังคับบัญชานะคะ การที่เราหาผู้บัญชาบัญชามีคำถามไปตอบมาตอบไปตอบมาทำให้เรามีมีความคิดอ่านที่ดีขึ้นนะคะ การที่เผชิญทุกเรื่องทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราสะสมนะคะประสบการณ์มากขึ้นนี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะขอให้ทุกคนก็สู้ๆนะคะทุกเรื่องมันก็ต้องมีเข้ามาในชีวิตถามว่าเราจะผ่านมันไปได้ไหมมันก็อาจจะต้องบางอย่างต้องใช้เวลาบางอย่างก็ใช้ประสบการณ์นะคะบางอย่างก็ใช้อะไรคนช่วยนะคะบางอย่างมันก็ทำไม่ได้ปล่อยวาง ไม่รู้อะนะคะก็คือปล่อยวางบางอย่างก็แล้วแต่ดวงอีกมีคำว่าดวงมาอีก <laughs> คุณแม่เป็นคนดูดวงนะคะเป็นหมอดูด้วยนะคะ หลายคนถามว่าคุณแม่ดูดวงดูตัวเองไหมดูค่ะ ดูเป็นยังไงไหมดูค่ะ เช่นเดียวกันนะอะไรต้องระวังอะไรต้องทำได้ มี power ตอนไหนก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคนสู้ๆนะคะโอเค สู้ๆค่ะคุณค่ะสวัสดีค่ะ